นี่คือตะไคร้ ตะไคร้ที่เฮาสับไว้แล้วค่ะ หัวสองหัวพ่อ สามหน่วยพ่อผู้เฒ่า กินเผ็ดก็ได้ ใส่น้ำหลายเลยค่ะ เปิดแก๊สค่ะ ธรรมศาสตร์เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะใส่หม้อค่ะพี่น้อง ใส่หม้อเลย จ้าหลายมือ ง่ายเบิ่งค่ะบ่ต้องหยังมากมายแม่นบ่ย่า เกลือก็ไปเลย พี่น้องท่านนี่แหละค่ะเครื่องของคุณยายมีอย่างมากแต่บักฮุ้งน้อยนึงประแดกกินหมดหรอ ใส่หน่อยใส่หน่อยเด้อนี่พี่น้อง เด้อค่ะเขามี มีพริกอันนี้ด้วยค่ะพี่พริกอัน อะไรนะก็เลยเนี่ยก็ ขี้หนูสวนแต่ย่ายานเผ็ด เสียว กินเผ็ดไปเลยละถ้าเราฝนลิ้นหมดมือ ป้าสิมกหยวกด้วยมือนี้สิได้มกบ่อยากกินมกปักแตงน้ำกันค่ะพี่น้องจ้า มะนาวยั่วยั่ว เดี๋ยวแขว โอเค ปลาแดกเหลือซ้ำนี่